เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อกัดเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่านวันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องอยากได้เจ้าอาวาสที่ดีทายกของวัดแห่งหนึ่งเข้าไปหาเจ้าคณะตำบลและปรับทุกให้ฟังว่าสมภารที่วัดของเขาใหญ่มากไม่ค่อยเอาธุระอะไรฉันแล้ว ถ้าไม่นอนก็นั่งคุยกับญาติโยมที่เข้าไปหาตลอดวันงานก่อสร้างก็ไม่เอางานด้านการศึกษาก็ไม่สนใจทำวัดเช้าเย็นก็ทำบ้างไม่ทำบ้างพระเน,นในวัดก็ไม่ค่อยมีระเบียบลานวัดก็รกรุงรังหญ้าและเศษขยะก็รกเต็มไปหมดพระเนนก็สวดมนต์กันไม่ค่อยได้แต่ที่สำคัญคือ สมภานอง์นี้ชอบคุยกับศีกามากและมักใช้จ่ายเงินของวัดสุรุ่ยสุร่ายจ่ายในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องไม่ยอมให้วัยาวัจกรเป็นผู้เก็บเงินวัดวาหารามชำรุดสุดโทรมลงไปมากอยากจะให้ท่านช่วยพิจารณาหาพระทีิดีๆที่เป็นพระนักพัฒนาเอามาเปลี่ยนสมพานองค์เดิมเสียทีเจ้าคณะตำบลบอกว่า สมภารท่านก็เป็นพระธรรมดาเป็นลูกหลานของชาวบ้านไม่ใช่ผู้วิเศษมาจากที่ไหนก็ต้องมีดีบ้างเสียบ้างจะให้ดีเสียทุกอย่างตามที่โยมต้องการเห็นทีจะหาได้ยากถ้ายกพูดว่าต้องมีครับวัดอื่นๆเขายังมีบางวัดสมภารเคยเป็นนักเลงมากก่อนพอมาบวชและได้เป็นสมภารกลายเป็นนักพัฒนาวัดว่าสวยงาม ชาวบ้านต่างชอบใจกันมากผมว่าคงจะมีพระที่ดีๆอีกมากช่วยสงเคราะห์ผมด้วยเถอะครับไม่งั้นวัดคงไปไม่รอดแน่เจ้าคณะตำบลจึงบอกว่าถ้าจะเอาสมภารที่ดีพร้อมทุกอย่างตามที่โยมต้องการอาตมาพอจะเห็นอยู่คนหนึ่งแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้บวชคิดว่าถ้าเขาได้บวชและได้เป็นสมภารแล้วก็คงจะเป็นพระที่ดี ที่ถูกใจโยมทุกอย่างทีเดียวทยกรีบถามว่าใครอยู่ที่ไหนครับผมจะไปขอร้องให้เขาบวชเองเพราะถ้าเขามั่นใจว่าบวชแล้วจะได้เป็นสมภารเขาคงบวชแน่ใครๆก็อยากเป็นสมภารกันท้งนั้นทั้งพระหนุ่มพระแก่บวชไม่กี่บรรษาก็อยากเป็นสมภารกันทั้งนั้นผมว่าคงพูดไม่ยากหรอกครับ เจ้าคณะตำบลขอความมั่นใจว่าโยมสามารถพูดให้เขาบวชได้จริงๆนะถ้ายกคนนั้นก็รับปากว่าแน่นอนครับขอให้บอกมาเลยมาเถอะว่าเขาพูดนั้นเป็นใครอยู่ที่ไหนเจน้าคณะตำบลจึงถามว่าเขาพูดนั้นอยู่ไม่ไกลหรอกก็คือตัวโยมเองนั่นแหละถ้าโยมได้บวชและได้เป็นสมภารคงจะพัฒนาวัดได้ยอดเยี่ยม ระเนเนในวัดคงมีระเบียบเป็นเหมือนผ้าพับทีเดียววัดคงจะถึงไปด้วยเสียงทำวัดเช้าเย็นทุกวันแน่นอนทีนี้ประชาชนก็จะมาทำบุญกันจนสาะไม่พรน,นั่งก็อาดเป็นได,นด้เงินวัดเงินวาคงจะเรียบร้อยแน่นอนพอพูดไมายนี้เขา่าเล่นเอาทายกพูดนั้นนั่ง อึ้งงงงนันไปเลยเพราะไม่คิดว่าท่านจะมาไมาน้นี้จึงสารภาพว่าผมยังบวชไม่ได้หรอกครับลูกผมยังเล็กอยู่เมียก็ยังสาวนาก็ยังจะต้องทำสามปัญญาก็ไม่ค่อยจะดีพี่น้องก็ไม่ค่อยชอบผมแล้วผมจะพัฒนาวัดอย่างไรได้ เอาองค์อื่นเถิดครับผมขอตัวสละตำแหน่งสมภาร์ขอรับเจ้าคณะทบทจึงเสริมว่าคนอื่นกี่ร้อยกี่พันคนก็คงไม่ดีถูกใจของโยมหรอกเพราะโยมดีแต่ผู้ดีแต่เที่ยวติเตียนคนอื่นเขาเวลาทำจริงๆตนเองก็ทำไม่ได้อ่างอย่างโน้นอย่างนี้เหมือนกับโยม ดูเขาชกมวยนั่นแหละต้องชกอย่างนั้นต้องชกอย่างนี้สิมันชกช้าจังมันต้องติดตามเอาให้อยู่เลยพูดนะพูดได้แต่พอเวลาทําจริงๆอาจทำไม่ได้อย่างกับโยมนี้เป็นตัวอย่างเรื่องทำนองนี้มีมากและบางแห่งมีเสียจนสมพันธ์อยู่ไม่ได้บางแห่งยิ่งกว่า นั้นทายกเป็นสมพันเองเลยก็มีสมพันจริงๆไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจเลยผลที่สุดวัดนั้นก็พังท่าเดียวด้วยอำนาจของอน,นิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สร้างและพระเตปัญญาผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านบุทธศาสตรสิิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่มจุดทุกเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่านจงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกรคภัยประยันดรายทั้งปวงมีอายุวันนะสุขขปละปฏิาพานทนสารสมบัติพีพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลวิลาบยศุขสารเสริญมีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่มีความร่มเย็นในพระบบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ผู้ญาตาิยายญาติสนิทมิสหายปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงสําเร็จตามความมุ่งม,มา่รปรารถนาของท่านเถินขอจเจริญพร